เรียนไปไหน เอาหมดเลย ลุกลำบาก นี่แน่ นี่แน่ ได้แล้ว แบงค์เล่าประสบการณ์หน่อยดิแฟนเป็นอะไรนะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่โรงพยาบาลที่ปักกิ่งค่ะ
เป็นไงมีอาการ
แล้วก็โคม่าแล้วก็จะไม่รอดคืนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ให้อาจารย์ ส่งพลังให้
แบงค์พูดเสียงดังหน่อยได้ไหมคะอัดคลิปได้เป็นวิทยาทานนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ก็ให้อาจารย์ส่งพลังให้อะค่ะก็คือปัญหาคนอื่นก็บอกมองไม่เห็นหรอกมันไกลอะไรอย่างเงี้ย แบบคนที่แบบนั่งสมาธิคนอื่นๆอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจารย์ก็บอกว่าขอเวลา3 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ผลออกมาเลยคืนนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ ให้อาจารย์ดูเรื่อยๆก็คือให้อาจารย์ส่งพลังให้เรื่อยๆบอกวันนี้ก็แบบอาจารย์ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น ดูไม่ออกว่าจะเป็นมะเร็งในสมองหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ส่งพลังให้เรื่อยๆ ผ่าตัด2 ครั้งก็รอดมาทุก2 ครั้งตอนนี้ก็คือแบบ ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งเยื่อหุ้มสมองฝีในสมอง ก็เหลือแค่อาการไซนัสเฉยๆจากที่คิดว่าจะเป็นมะเร็งสมองนะคะ
อืม
ไม่มี ค่ะก็อาจารย์ช่วยมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์เนาะ
ช่วยโดยการแบบถอดกายไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส่งพลัง ส่งพลังให้ค่ะอาจารย์ส่งพลังให้
อืม ไปที่ปักกิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นทุกครั้งใช่ไหมคะเวลาอาจารย์ช่วยไปอะค่ะ
ใช่ ตอนนั้นอาจารย์ให้ไปทำปล่อยปลาอะไรเงี้ยก็ทำตามที่อาจารย์บอก
เดี๋ยวให้พี่แบงค์พามาหน่อย
ค่ะเดี๋ยวจะพามา
แล้วจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะพี่แบงค์
ออกแล้วค่ะออกแล้ว
ก็พามาสิพี่แบงค์
ค่ะก็เดือนหนึ่งอยู่โรงพยาบาลประมาณ
ปลอดภัยก็ดีแล้ว
เดือน 6 อาทิตย์อะค่ะ
อืม
ก็ออกมาเป็นปกติเลยเป็นคนปกติเลย
เดือนกว่า เดือนกว่า
ค่ะ
เดือนหน่อยๆอืม
มีเจาะสมองเล็กๆนิดเดียว ค่ะ
ลองกิน ถึงเลยไม่ถึง
พี่เอาตัว ถอยหลังมาหน่อยค่ะ
อืม
ถอยหลังมาอีกค่ะ
นั่นแหละ <laughs> รวยเนี่ย โอเคพี่แบงค์เดินเล่นสบาย
อาจารย์ ขอเส้นเลือดขอนิดนะคะ
ได้
ขอโทษนะคะอาจารย์
นี่แหละพี่แบงค์
ค่ะ
เขาเส้นเลือดที่
โดน
ตัว
อืมดีแล้วพี่แบงค์ พี่แบงค์ก็จะไปซื้อบ้านแถวๆนี้ใช่ไหมแม่